ย
นะครับตอนนั้นพระเอกอยู่ตรงนู้นนะที่เขาออกมานั่งในบ้านนั่งโดนที่พระเอก
นี่
แล้ว
ถ้าพระเอกมันอดเลยอดเลย
แกเพิ่งมาเอาไปสิ่งเดียวที่ได้ไปคือไม้ที่มี
<laughs> ไม่ต้อง เออ จะหัวเราะหรือจะร้องไห้อะขวัญชัย
วันแล้วหมายความว่ามีเทวดา
ปักแล้วนะจ๊ะเลขบัญชีปักแล้วนะคะแม่แม่จ๋าแม่แม่จ๊ะแม่แม่จ๋า เลขบัญชีปักหมุดให้แล้วนะจ๊ะเออจะถวายผลไม้หรืออยากจะสนับสนุนน้องได้เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ
มีติดตัวไว้
เออขวัญชัยไหนลองนี่ลองโอนเข้าบัญชีเราดูดิมันใช้ได้อยู่ไหม
น่าจะยังเหลือไม่เยอะลองติดต่อ
<chuckles> เออขวัญชัยลองดูดิ
ไหนใคร
มันยังใช้ได้อยู่เปล่า
เนี่ยเคสที่วันเนี่ยมันมีเคส
ลองโอนมาดูดิ ลองโอนมาสัก200ดิขวัญชัย
ทำไมมันหลอกกันเหมือนชุดตัดกล้วยเลย
เหมือนจะหายแล้วหวัดเอาอีกแล้วนั่นเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วไม่อยากปัก ไม่อยากอุ๊ย นี่เหรอจานนี่เหรอ <chuckles> นี่เหรอเขาเรียกพ่อจามอ่ะ
เนี่ยจานแล้วเนี่ย
เหรอ
รอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราถามป้า
เออ ว่าเสียงแบบนี้เหรอ
ใช่เดี๋ยววันเนี้ยป้าบอกว่าตอนเช้าเฮียดูให้ผมหน่อย
อืม
ถ้าจานอย่างเงี้ยมีโอกาส
ขวัญชัยเธอมีโอกาสนะขวัญชัยมีโอกาสอด <chuckles>
นะแบบใครที่ได้
ขวัญชัยเธอมีโอกาสมากความโอกาสเธอสูงมากเลยอ่ะ <chuckles> ปิดปรับปรุงชั่วคราวฮ่าฮ่าเออ
โอ้ยใส่ดีเอ้ยใส่นี่มันก็ไม่ได้นะ ผมเอาหมวกมาใส่
แหมพอบอกทำท่าโอนเข้านี่นะปิดปรับปรุงชั่วคราวของเธอใช่ไหมไม่ใช่ของฉัน <chuckles> ของเธอใช่ไหมไม่ใช่ของฉันฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยวะ
เสื้อพระเอกเท่านั้นเสื้อมี แล้วก็ซักเป็นตัว
ทานข้าวเช้ากันหรือยังจ้าพี่ๆจ๋า
ผมก็จะได้ใส่เสื้อพระเอกทุกวัน
ขวัญชัยไม่ต้องตอบนะขวัญชัยไม่ได้ถามเธอ
จุ่มน้ำแล้วก็ตาก
ฉันถามพี่ๆ
ซักก็บีบออก
<chuckles> โอ้ยเสียงก็หายอีกแล้วด้วยนี่เริ่มหายอีกแล้วด้วยเสียง
ไปหาซื้อเสื้อแขนยาว
ขวัญชัยไม่ต้องตอบนะ
ใส่แบบนี้ไม่ดีนะต้องใส่อย่างนี้
ฉันไม่สนใจเธอหรอก
เอาแบบติดลูก
<chuckles> ดูพระเอกนั่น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 เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังหันนั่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 นใส่หัวใส่หัว
นะครับเดี๋ยวส่งไปให้
โหกำลังพิมพ์เลย <chuckles> ลบอีกเออเห็นไงเออกำลังจะตอบใช่ไหมเออเสียเวลาลบอีกสมน้ำหน้า
ส่งมาให้พี่แมน
<chuckles> โดนเบรกโดนเบรก ครับโอ้ยโยนโยนโยน เล่นหยวกแล้วเล่นหยวกแล้ว
ที่อยู่ช้างทำบุญ
หยวกก็มีนะจ๊ะหยวกกล้วยสับปะรดนะจ๊ะเออ แม่ๆท่านไหนสนใจ คอมเมนต์เข้ามาได้นะจ๊ะฝากดูพ่อเอกก่อนนะเดี๋ยวออกไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่มรกตมาแล้วชื่อนี้หายไปสักพักสวัสดีนะคะคิดถึงจังเลย กราบเท้า พ่อพระเอกชัยและสวัสดีน้องก้อยและสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะพี่มรกตขอบคุณสติ๊กเกอร์กอดใจนะคะ สาธุ ให้บุ้งที่ต้นหูกระจงตกใส่หัวพี่ก้อย ตีปากยักบาทวะขวัญชัย อย่านะ อย่ามาพูดแบบนี้นะฉันจะฆ่าเธอ พี่วงจันทร์สวัสดีจ้าพี่วงจันทร์ขอบคุณหัวใจพลังบวกนะคะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย
อาบน้ำก่อน ไม่ใช้สบู่เป็นคนสะอาด
ร้อน ร้อนมาก สะอาดอยู่แล้ว
ไม่ได้เอาสบู่มา
ไม่ต้องถูสบู่ก็ได้ หนูว่าไม่ต้องอาบน้ำดีกว่านะ ถ้าใจสะอาด <laughs> ถ้าใจสะอาดน้ำไม่ต้องอาบก็ได้นะ กราบพ่อเอกและทุกท่านค่ะ มาช่วยกันดูแลพ่อเอกเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิงช่วยกันเด้อเบิงช่วยกันเด้อ กำลังไปสนามหลวงค่ะนั่น พี่วงจันทร์นี่กันเนาะ เขาไปใส่กับสิไปน้ำเขาเบิดนะเจ้าเนาะ เขาไปใส่กับไปน้ำเขา ไปหาตะกองบ่ตะกองอยู่พุ่นตัว
เป่ามาของเทนเดอร์
สาธุครับพี่วงจันทร์ นอนละนอนละ